เกมที่ทุกคนนะครับจะได้รับบทบาทการเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลสังคมต่างๆ เกมที่คุณเข้าไปครั้งแรกคิดว่าโอ้เกมนี้มันดูน่าสนุกจังเลยแต่พอเข้าไปปุ๊บรู้สึกว่าว้าวมันไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียว แต่มันให้ข้อคิดที่ดีด้วย และเกมนั่นก็คือ webecomewhatwebehold สวัสดีครับผม Earth EPS นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม webecomewhatwebehold เป็นเกมที่นานแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยไปปะไปเจอได้ไปลองเล่น ซึ่งผมรู้สึกว่าผมต้องนำเสนอให้ได้เลยวันนี้ เกมจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ไป webecomewhatwebehold เราเป็นสิ่งที่เราเห็นประมาณนั้นนะภาษาไทยประมาณนั้น อ๋อเป็นเกม point and click โฟกัสแล้วเราก็กดคลิกแค่นั้นเอง ตอนนี้สถานการณ์เราเหมือนมีทีวีอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีผู้คนเดินรอบข้าง มีพ่อหนุ่มคล้ายๆที่แปลกประหลาดกับเพื่อนเลย ลักษณะเหมือนอินฟลูเอนเซอร์อ่ะคลิกพ่อหนุ่ม โอ้ nice hat เป็นหมวกที่ดีอ่ะ อ๋อ พวกเนี้ยคือประชาชน แล้วประชาชนจะทำตามสื่อ สมมติว่าเรากดปุ๊บ ตอนเนี้ยหมวกอ่ะ ไม่เท่แล้ว พอหมวกไม่เท่ปุ๊บผู้คนก็ไม่ใส่ไง ถ่ายปะปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ไง ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเรามีคนบ้า อืม สี่เหลี่ยมบ้าได้โจมตี วงกลม วงกลมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงปะคือหลอนนะเราแวงไม่หมดกลัวไปหมดเลย และหน้าสี่เหลี่ยมที่เจอก็แบบว่า มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรอะน่าสนใจ เราต้องทำข่าวเขาครับว่าเขากลัวอะไรขนาดนั้น นี่พ่อหนุ่มขี้กลัว วงกลมกลัวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็งงสี่เหลี่ยมทำหน้าแบบทำหน้าแบบอีหยังวะ อะไรของมึงวะ อ่ะทุกคนสังเกตนะฮะแบบขี้เดียดอ่ะขี้เดียดอ่ะพวกมึงมันกระแดะว่ะ เราจะจับตาดูเขาอือหือสี่เหลี่ยมรังเกียจวงกลม วงกลมก็ไม่พอใจว่าอะไรของมึงวะไอ้เปรตข้างบนซ้ายมีสถานการณ์นะคือ คู่รัก คู่รัก คู่รักทำให้สี่เหลี่ยมบ้านะครับกลับกลายมาเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะเราจะทำข่าวเขานะไม่มีผู้คนสนใจเขาเหรอว้ายก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพราะสื่ออย่างเดียวที่ทำให้คนเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ถูกปะมันอยู่ที่ว่าผู้คนเนี่ยต้องการเสพสื่ออะไรถูกปะอ่ะลองอีกสักทีไหมอ่ะลองดูคนธรรมดาดิมันก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาจิ้งหรีดมาดูแค่นั้นเองอ่ะ จิ้งหรีดถ่ายจิ้งหรีดแม่งเลย จิ้งหรีดสนใจสามตัวครับผม ผมดูทรงแล้วเกมก็น่าจะโฟกัสให้เราเนี่ยถ่ายคนที่กำลังขี้โมโหตรงนี้ เนี่ยแหละ ใช่เลยใช่เลยเราต้องทำข่าวแบบอย่างนี้นี่ผู้คนสนใจ แม้ว่าผู้คนจะโกรธแค้นสร้างความแตกแยกก็ช่างแม่งอะกูได้ engagement น่ะอ่ะถูกปะแล้วถ้าทำตัวแดงหมดจะเป็นไง สร้างความแตกแยกไป วงกลมเกียรติสี่เหลี่ยมนี่สีแดงเพิ่มขึ้นสร้างความแตกแยก ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยพบว่ามีคู่รักสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ยมารณรงค์ว่าให้รักกันเถอะจะแตกแยกกันทำไมวะผมคิดว่าเราก็ควรจะนำเสนอข่าวเขานะเพื่อรณรงค์ Peace is boring violence gone viral What สังคมบอกว่าสันติภาพอ่ะมันคือเรื่องน่าเบื่อแต่ว่าความรุนแรงอ่ะมันคือเรื่องน่าสนใจ ได้สังคมพวกมึงอะได้ สำนักข่าวพวกกูนะได้ engagement กูชอบ almost everything hate everyone ทุกๆคนเนี่ยเกลียดกันมากขึ้นเลย เกลียดกันมากขึ้นจัดไป ได้ค่าโฆษณาครับ นักข่าวแบบพวกผมได้ค่าโฆษณาครับผม อ่า มีพี่หมวกมา หมวกไม่เท่อีกต่อไปแล้ว โอเค นี่สร้างความสร้างข่าวที่ดีบ้างว่าสี่เหลี่ยมกับวงกลมมันปะเจอกันเนี่ยความรัก มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ my god แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ความกลัว คือความ คือความโกรธ ผมบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเกิดจลาจลขึ้น เราต้องทำข่าวไม่ทำข่าวก็ไม่ได้สถานการณ์ตอนนี้ครับทุกคนกลัวทุกคนโกรธแค้นโกลาหล สร้างความแตกแยก สื่อก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เราต้องนำเสนอข่าวความจริง ใช่เหรอ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้วมันเกินควบคุมมากๆแล้วความกลัวความโกรธแค้น มันถาโถมเข้าสู่สังคมนี่แหละมันมันเกินเยียวยาแล้วทุกคน ภาพซูมออกมา ภาพซูมออกมาเรื่อยๆในตอนนี้ผมทำผมเป็นสื่อทำอะไรไม่ได้แล้ว มืด จบแล้ว โอ้เป็นเกมดราม่าสอนคนเล่นครับดีนะ อ้าวยังไม่จบ at last but not least ขอบคุณที่เล่นนะ โอ้ โอ้ รู้สึก หดหู่และรู้สึกผิดแปลกๆ เกมนี้ได้ข้อคิดดีมากเลยทุกคน เราจะทำหน้าที่สื่อเป็นครั้งสุดท้าย จัดไป อ่ะ จบจริง ว้าว ไอเรานึกว่ามันน่าจะเป็นเกมแบบว่าสนุกสนุกตื่นเต้นน่ากลัวอะไรอย่างนี้ เพราะว่าปกมันเป็นแบบตัววงกลมตกใจใช่ป่ะ ไม่ใช่ มันเป็นเกมให้แง่คิดเกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับสังคมดีมากๆเลย ผมคิดว่าผมจะเอาเกมนี้แหละลง YouTube โอเค และที่ผมวิเคราะห์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่าผมชอบเพราะอะไร และเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเพลิดเพลินกันไหมเอ่ยจะเรียกว่าเพลิดเพลินก็ไม่ได้เนาะเรียกว่าจุกอยู่ในใจเจ้าเกมนี้เป็นเกมที่ผมคิดว่ามันน่าจะสนุกแต่กลายเป็นว่าเข้าไปดราม่าเฉยเลย ซึ่งเป็นเกมที่สอนเราได้ดีเลยนะ ในเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียคือผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่าเกมนี้เป็นเกมเมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว สื่อเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากคำว่าสื่อมีอิทธิพลสูงมากหมายความว่าคนดูปุ๊บเชื่อปั๊บเลยและสุดท้ายนะครับผมก็เอออยากจะฝากให้กับคนรุ่นใหม่เจนใหม่ๆนะครับผมอยากให้มันจบที่รุ่นผมรุ่นที่ว่าไม่ตั้งคำถาม สมมติว่าเราเจอเหตุการณ์แล้วแล้วเราไม่ตั้งคำถามเราเชื่อเขาเลยเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบแบบเกมที่ผมเล่นก็ได้เนาะยังไงก็ให้มันจบที่รุ่นผมนะครับและสุดท้ายนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่รอดปลอดภัยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยและพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน กดไลค์ด้วยสวัสดีครับบาย